ครับเนื้อตุ๋นสุกได้ที่แล้วนะครับ น่าทานมากๆครับ นี่ เนื้อสามชั้นนะครับ ส่วนของเอ็นแก้ว นะครับ น่าทานมากครับ หอมสมุนไพรมากนะครับ นี่เนื้อน่องลายนะครับ เปื่อยได้ที่แล้วนะครับ น่าทานมากครับ วิธีทำเนื้อตุ๋นให้ง่ายๆนะครับ ตั้งน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือลงไปสักประมาณ สักช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อว่าจะได้ต้มเนื้อนะครับ ให้เนื้อมันรัดตัวนะครับ จะได้ หั่นง่ายนะครับ เวลาไปเลือกเนื้อนะครับ ก็ ถ้าจะทำเป็นเนื้อตุ๋นนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นเนื้อของส่วนของเนื้อสามชั้นนะครับ มันจะนุ่มแล้วก็มีมันแทรกนะครับ แล้วก็ ส่วนของ เขาเรียกว่าเนื้อน่องลายนะครับ ก็มันจะมีมันแทรกในเนื้อนะครับ แล้วก็ ส่วนของเอ็นแก้วนะครับ นี้เราก็ รอให้น้ำเดือดนะครับ แล้วก็ ต้มลงไปในน้ำนะครับ เพื่อให้เนื้อมันรัดตัวแล้วก็ค่อยมาหั่นอีกทีนะครับ ก็ส่วนของเครื่องปรุงก็ มันมีเครื่องเขาเรียกเครื่องต้มตุ๋นสำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับ ผมจะใช้2ซองนะครับ เพราะว่า เนื้อที่ใช้เยอะหน่อยนะครับ ก็ ไปซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ แล้วก็ส่วนของพริกไทยดำนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตำนะครับ ใส่เพิ่มรสชาติลงไปนะครับ ในน้ำต้มก็จะมีจะเพิ่มพวกกระเทียมแล้วก็รากผักชีแล้วก็ ตัวหอมใหญ่ลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความหวานของน้ำซุปนะครับ นะครับพอน้ำร้อนแล้วก็ใส่เนื้อลงไปนะครับ ต้มเนื้อให้มันรัดตัวนะครับ แล้วก็ค่อยเอาออกมาเพื่อจะมาหั่น เป็นชิ้นทำชอบนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ตุ๋นต่อนะครับ ก็ใส่เครื่องตุ๋น ทั้งหลายนะครับ ที่เตรียมไว้นะครับ ก็ซื้อมาเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่อยากไปตลาดบ่อยนะครับ ก็จะ ทำตุ๋นไว้แล้วก็อยากกินเมนูอะไรก็ค่อยมาทำมันทีหลังนะครับ ก็เมนูก็มีหลากหลายนะครับเช่นต้มแซ่บต้มยำ นะครับ ได้หมดนะครับ หรือจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ได้นะครับ เกาเหลาเนื้ออะไรได้หมดนะครับ ก็ตามชอบนะครับ ของเนื้อที่ไปต้มนะครับ ผมก็นำออกไปเพื่อจะหั่นนะครับ ก็ ส่วนของน้ำนี้เราก็ เดี๋ยวก็ใช้เอาไปตุ๋นได้เลยนะครับ ก็ ช้อนเปลือก ช้อนออกนะครับ น้ำน้อยไปหน่อยนะครับ ขอเติมน้ำอีกนิดนะครับ เพราะว่าเนื้อมันเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวก็หลังจากหั่นเนื้อเสร็จก็ตุ๋นนะคะ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนนะครับ ตุ๋นไฟอ่อนครับ เพื่อให้ เนื้อมันนุ่มนะครับ ก็เราก็ใส่เครื่องมาเลยนะครับ ก็มี รากผักชีนะครับ นี่ผมเอาไปตำแล้วนะครับ ก็ใส่ไปต้มนะครับ เพิ่มความหวานนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ แล้วก็ส่วนของพริกไทยดำนะครับ ผมไปโขลกเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เยอะๆ จะได้หอมนะครับ แล้วก็ส่วนของเครื่องตุ๋นนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ผมใช้2ซองนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปหมดเลยนะครับ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนนะครับ เดี๋ยว ผมรอหั่นเนื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะใส่เนื้อลงไปนะครับ อันนี้ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เนื้อที่ต้มนะครับ ผมหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หั่นชิ้นไม่เล็กนะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเปื่อยเละหมดนะครับ ก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ส่วนของเนื้อ3ชั้นนะครับ นี่หั่นประมาณนี้ค่ะ น่าทานมากนะครับ แล้วก็ นี่เป็นส่วนของเนื้อน่องลายนะครับ ก็ตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเปื่อยหมดนะครับ เนื้อ3ชั้นนะครับ น่าทานมากนะครับ ชิ้นผมหั่นชิ้นใหญ่นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เละนะครับ แล้วก็ มีพวกเอ็นนะคะ เอ็นแก้วนะครับ นี่เดี๋ยวก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ มันจะอร่อยมากนะครับ หม้อเล็กไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตุ๋นไฟอ่อนนะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ โหจะล้นหม้อแล้วครับ เยอะจัด หม้อใหญ่นะครับเต็มเลยนะครับ ทำไว้ก็จะได้ไม่ต้องไปตลาดบ่อยนะครับก็ทำไว้เผื่อไว้ทำเมนูอื่นด้วยนะครับ โอ้หม้อเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปรุงรสนะครับก็ใส่ ผมใช้ผงปรุงรสไป ช้อนหนึ่งก่อนนะครับ นะครับอันนี้ซอสปรุงรสนะครับซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับใส่ไปประมาณสัก ช้อนก็ ช้อนนิดๆนะครับแล้วก็เพิ่มสีสันนะครับผมใส่ ซีอิ๊วหวานนะครับสักประมาณ1ช้อนนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับค่อย ปรุงรสทีหลังนะครับเพราะเดี๋ยวมันถ้ามัน เค็มหวานอะไรมากไปแล้วเดี๋ยวมันจะแก้ไขลำบากนะครับ แล้วเราก็ตุ๋น ไปเรื่อยๆนะครับสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับตุ๋นจนเปื่อยหมดนะครับ โอ้โหหม้อแน่นมากครับ โอ้โห ล่วงละ แน่นนะครับ พอดีหม้อใหญ่ไม่มี โอเคนะครับตอนนี้ แล้วเดี๋ยวมันก็ยุบลงไปนะครับ พอเสร็จแล้วก็ตุ๋นไว้อย่างนี้ครับสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับตุ๋นให้มันเปื่อยให้หมดเลยนะครับ ตุ๋นให้เปื่อยให้หมดแล้วก็ เครื่องปรุงเข้าเนื้อนะครับ ทำง่ายๆนะครับเพราะว่าผงปรุงรสมันมีแบบสำเร็จรูปแล้วนะครับไม่ต้องไปทำเองนะครับ เราเพียงแต่เสริมพวก พริกไทยดำพวก ซอสปรุงรส พวกนี้ไปเข้าไปนะครับ ก็ปรุงรสตามชอบนะครับ เอาเอ็นแก้วไว้ ลึกๆหน่อยนะครับมันจะได้เปื่อย ปิดฝาไว้นะครับ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆนะครับ สักประมาณ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะครับ จนเปื่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ตอนเสร็จนะครับ ครับ เนื้อตุ๋นเสร็จแล้วนะครับ ผมตุ๋นไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ นี่ส่วนของ ดูนะครับว่าน่ากินขนาดไหนนะครับ นี่ส่วนของเนื้อสามชั้นนะครับ ส่วนของเอ็นแก้วนะครับ น่าทานมากครับ นี่เนื้อน่องลายนะครับ น่าทานมากครับ เดี๋ยวตักใส่ช้อนให้ดูนะครับ นี่ส่วนของเนื้อสามชั้นนะครับ เอ็นแก้ว เนื้อน่องลายนะครับ หม้อใหญ่ๆเลยนะครับ ดูน่าทานมากนะครับ ก็ สามารถทำกินทำขายได้นะครับทำ นี่ครับ น่าทานมากครับ ก็ เอาเนื้อส่วนนี้ไปทำต้มยำ ทำจิ้ม ทำน้ำจิ้ม ไปทำก๋วยเตี๋ยว เกาเหลาอะไรได้หมดนะครับ นี่ผมก็ทำเป็นหม้อใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวผมก็ ทำเมนูต่างๆได้หลายเมนูนะครับ นี่เนื้อสามชั้นนะครับ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ก็ ถ้าอยากให้สะดวกก็เดี๋ยวค่อยหั่นชิ้นเล็กๆนะครับ นี่เนื้อสามชั้นนะครับ น่าทานมากครับ หอม นี่ผมได้เติมน้ำตาลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เติมน้ำตาลเพื่อให้เนื้อออกมาสวยนะครับ ผิวสวยนะครับ นะครับ ครับ เนื้อตุ๋นสุกได้ที่แล้วนะครับ น่าทานมากๆครับ นี่